สวัสดีครับ ก่อนอื่นแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่า งานที่ผมนำเสนอนี้ เป็นงานที่เมื่อท่านฟังแล้วจะรู้สึกว่าเป็นงานอลังการยิ่งใหญ่มาก แล้วก็จะทำให้เข้าใจว่าคนคิดคนทำเนี่ยคนเสนอเนี่ยคงอยากเป็นใหญ่เป็นโตนะหรือไม่ก็อยากยกตนข่มท่านอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาที่ผมพูดอธิบายเรื่องราวในอนาคตข้างหน้าที่เราจะไปเป็นไปใช้ไปอยู่ไปเป็นไปแสดงต่อเวทีโลกเนี่ยมันฟังแล้วอลังการยิ่งใหญ่ และท่านจะอาจจะรับไม่ได้ บางท่านรับไม่ได้นะฮะเพราะว่าคนที่จะคิดแบบนี้ไม่น่าจะเป็นคนไทย คือน่าจะเป็นฝรั่งฝรั่งคิดอะถ้าเป็นคนไทยคิดแล้วเป็นชาวบ้านคิดเนี่ยท่านอาจจะรับไม่ได้นะแต่ทีนี้ในโลกความจริงนะเราไปกำหนดไม่ได้นะใครจะคิดกำหนดไม่ได้เลยครับขึ้นอยู่ว่าใครจะบรรลุอย่างเช่นผมพูดคำว่าบรรลุเนี่ยท่านก็จะรู้สึกว่าไม่พึงพอใจที่มีคนเก่งเกินบรรลุเกินอะไรเงี้ยเรื่องในตรงนี้ผมก็ต้องการคนที่พูดเป็นนะพูดเป็นพูดเก่งมีศิลปะในการพูด ซึ่งมันสำคัญมากเลยครับการสื่อสารเนี่ยพูดไม่เป็นทั้งๆเป็นสิ่งดีมีประโยชน์ แล้วทุกท่านต้องการนะทุกท่านต้องการประเทศต้องการ ใครๆก็ต้องการ แต่คนพูดเนี่ยเพียงแค่พูดไม่เป็นนะคนก็จะเกิดอาการอย่างที่บอกเกิดการหมั่นไส้เกิดการแอนตี้ต่อต้าน เกิดการคอมเมนต์อย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในการสื่อสาร ซึ่งผมเป็นอยู่อะ <laughs> ก็เลยต้องชี้แจงก่อน อยากให้ท่านปิดสวิตช์อะแนะนำให้ท่านปิดสวิตช์ก่อน ปิดสวิตช์ความอะไรก็แล้วแต่ที่จะมีปฏิกิริยาในด้านลบนะให้ปิดสวิตช์ก่อนอย่าเพิ่งให้มันทำงาน อย่าเพิ่งให้มันทำงานนะฟังเรื่องราวที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านต่อประเทศชาติ แล้วก็ทุกคนต้องการแล้วก็เป็นทางออกของประเทศไทยที่แท้จริง ซึ่งประเทศไทยได้เดินวนอยู่ในเขาวงกตที่เป็นกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้นมาแล้วก็เดินวนแล้วก็ติดกับดักตัวเองแล้วก็วนอยู่ในเขาวงกตที่ตัวเองสร้างเป็นกับดัก ออกจากกับดักที่1ไปกับดักที่2 3 4 5 20กับดักแล้วมากกว่า20กับดักเป็น100กับดักก็ได้ คือตลอด90ปี เหตุการณ์บ้านเมืองก็จะเดินวนกันอยู่อย่างนี้แหละครับ ไม่รู้จบออกไม่ได้ หาทางออกไม่เจอ เพราะไม่ได้เป็นผู้บรรลุไง เพราะฉะนั้นคำว่าบรรลุของผมเนี่ย ไม่ได้จงใจจะมา ยกตนของท่านนะครับ เขาว่าบรรลุนั่นหมายว่าเป็นผู้ที่มองทะลุ มองเห็น ทางออก มองเห็นทางแก้ มองเห็นทางที่มันเป็น ประโยชน์ ประชาชนควรได้ประเทศควรได้ใครๆก็ควรได้เพื่อนำมา แก้ปัญหามัน ให้มันหลุดไปจากกับดักที่เราติดมาถึง90ปี นั่นเองนะ ขอให้คิดแบบนี้ท่านก็จะได้ ฟังสบายใจแต่ถ้าเผื่อท่านมีอคติกับคำว่าบรรลุ ท่านก็จะต่อต้านแอนตี้เหมือนตั้งกำแพงนี้ การสื่อสารก็เลยล้มเหลว ท่านก็เลยไม่ทำตามที่ผมแนะนำและอีกคำหนึ่งก็คำให้เหมือนเป็นคำสั่งผมสั่งเนี่ย ท่านก็จะไม่ชอบเองนะอันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย นี่คือปัญหาที่ผมให้ท่านปิดสวิตช์ก่อนไง คือปิดสวิตช์ไปก่อน นั่งฟังเรื่องราวผมให้เข้าใจแจ่มแจ้งรู้เรื่อง ฟังธรรมชาติเรื่องราวที่ผมจะนำเสนอให้เข้าใจรู้เรื่องแจ่มแจ้ง ทะลุจนกระทั่งปัญญาท่านเกิดเป็นระดับโสดาบันธิปไตย เป็นระดับโสดาบันธิปไตยคือเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตนเองแล้ว ท่านเป็นผู้รู้เลยนะครับไม่ใช่เป็นผู้ไม่รู้ยังทุกวันนี้เราเป็นผู้หลงอยู่ อันนี้ก็อีกคำหนึ่งที่ท่านจะรังเกียจผมหมั่นไส้ผม คือผมใช้คำว่าหลง คนไทยนี่หลงทั้งประเทศนะทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะคนคนเดียวนะทั้งประเทศ คนที่ไม่หลงมีไม่ถึง 1% นับจำนวนก็ไม่น่าจะ ถึงพันในประเทศไม่ถึงพันแล้วครับ นะนอกนั้นหลงกันหมดเลยนะ เพราะคนที่จะรู้หลักกันเนี่ยมันมีน้อย นะมีน้อยมาก แต่ผมเป็นหนึ่งในนั้นที่รู้หลักสัจธรรมการปกครองประชาธิปไตย จึงประกาศใช้เป็นผู้บรรลุนั่นเอง เพื่อให้ท่านได้เข้าใจได้ง่ายว่า ผู้บรรลุเขามองเห็นแล้วนะ แล้วเขาก็จะชี้ทางให้ท่าน ได้บรรลุตามได้มองเห็นตามได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานผมจะปกครองตัวเองก็คือได้ตำแหน่งเป็นโสดาบันธิปไตยนั่นเอง แต่ถ้าเผื่อท่านปรารถนาจากสูงแรงกล้าวันนั้นก็ ยกระดับท่านขึ้นไปอัปเดตท่านขึ้นไปสูงไปอีกก็เป็นสกิทาคามีธิปไตย จากสกิทาคามีธิปไตยก็เป็นอนาคามีธิปไตยขึ้นไปอีก นะเป็นแบบนี้เห็นภาพไหมครับ มันจะเป็น step อย่างนี้ ทีนี้พอพูดถึง โสดาบันธิปไตยอนาคามีธิปไตยนะครับก็จะไป สอดคล้องกับข่าวที่กำลังเป็นอยู่ ก็คือมีเด็กเชื่อมจิตนะเขาก็พูดถึงโสดาบัน อนาคามีธิปไตยอะไรอนาคามีนะ ทีนี้ของผม ท่านก็จะเข้าใจว่าไอ้นี่มันตามกระแส นะเข้าใจว่างานผมนี่ตามกระแส แต่ที่งานผมทำมาตั้งโอ้ย ตั้งนานแล้วนะครับ นะตั้งแต่ปีเอา60เลยก็ได้ นะ ส่วนในคำ สกิทาคามีธิปไตยผมเพิ่งจะมา จัดลำดับ บรรลุได้ก็บรรลุก็ตอนปีที่แล้ว ปีที่2ปีที่แล้วเนี่ยนะนั่นแหละ ก็เพราะนั้นก็อยู่ก่อนที่จะมีน้อง เชื่อมจิตเขาพูดถึงเพราะฉะนั้นงานผมไม่ใช่เป็นงานไปตามนะไปตามกระแสที่เขาเป็นอยู่ ไม่ใช่ไปอ้างขึ้นมา แล้วก็ผมก็มีลัทธิไปเดี๋ยวท่านเข้าใจว่า ไอ้นี่มันเป็นลัทธิไหนอีกนะท่านก็จะมองในแง่ผิดอีก เข้าใจว่านี่เป็นลัทธิชั่วร้ายอีกแล้ว อะไรที่ขึ้นชื่อว่าลัทธิจะเป็นสิ่งชั่วร้ายหมดในประเทศไทย เพราะว่า เวลาลัทธิทำผิดเนี่ย มันผิดแล้วมันจึงเป็นข่าวไงคนก็เลยพอได้ยินเขาว่าลัทธิก็เลยเข้าใจว่า เป็นแง่ลบไปเลย จริงๆลัทธิ ที่ดีก็มีลัทธิถูกต้องก็มีแต่ไม่เป็นข่าวเพราะสื่อเนี่ยหลักของสื่อก็คือ อะไรถูกต้องดีแล้วเขาไม่มาทำข่าวเข้าใจไหม แต่ถ้าอะไรไม่ถูกต้องไม่ดีเนี่ยเขาจะทำข่าวท่านต้องเข้าใจสื่อด้วยนะเมื่อท่านเข้าใจก็จะรู้ว่าอ๋อ คำว่าลัทธิไม่ได้แปลว่าชั่วร้าย ลัทธิที่ดีก็มีลัทธิที่ถูกต้องก็มี เพราะนั้นขอท่านเข้าใจให้ถูก เมื่อผมบอกว่าที่นี่ใช้ลัทธิกัน และเป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็คือลัทธิของบ้านท่านนั่นเอง ใช้บ้านท่านเป็นลัทธิ ที่ประชาชนลูกบ้านจะปกครองประเทศเอง เขาเรียกลัทธิประชาธิปไตยลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ หรือลัทธิบ้านไทยก็ได้ บ้านไทยมหาอำนาจแต่พอพูดถึงบ้านไทยจะเข้าใจว่าบ้านทรงไทย <laughs> ก็เลยเรียกว่าบ้านไอ้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นกลางๆนะ เอาละนี่คือคำหรือประโยคต่างๆที่ผมพยายามจะสกัดกั้น เตือนท่านก่อนว่าท่านจะไปเข้าใจว่างานผมเป็นพวก นอกรีตเป็นพวกลัทธิอะไรบ้าๆบอๆผิดเพี้ยนนี่ไม่สนใจไม่เอาละ นะท่านก็จะเข้าไปอย่างนั้น แล้วอย่างมาพูดถึงเรื่อง โสดาบันธิปไตยอนาคามีธิปไตยสกทาคามีธิปไตยอ๋ออันนี้ต้องหลอกลวงแน่ๆท่านก็จะเข้าใจอย่างนั้นเองเพราะมันมีตัวอย่างเนี่ย เป็นปัญหาทั้งที่ผมคิดมาก่อนไม่ได้มาตามเขานะครับ มันจะมีคลิปที่ทำก่อน เดี๋ยวจะค้นหาเจอแล้วจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เป็นคลิปที่พูดก่อนอยู่แล้วนะ เอาละทีนี้ก็ ต่อมาก็เรื่องของการพูดที่เหมือนผมนี่ยกตนข่มท่าน มีตำแหน่งยกตนข่มท่านอะไรเงี้ยท่านจะฟังเป็นเช่นนั้น ก็ต้องแจ้งให้ทราบตรงนี้ว่าผมไม่มีนิสัยที่จะมาปกครองคนนะผมไม่มีนิสัยมาปกครองประชาชน มีนิสัยที่จะให้ความรู้นี่คือสันดานผมอะพูดให้สันดานเลยอะสันดานที่จะให้คุณรู้สันดานให้คุณ ฉลาดขึ้นอัปเดตยกระดับขึ้นมีมาตรฐานสูงขึ้นดีขึ้นน่ะ นั่นคือสันดานของผมนะ จะไม่ทำให้ท่านตกต่ำจะยกท่านให้สูงขึ้นนะแล้วก็ชี้ทางที่ถูกให้กับท่าน นี่คือสันดานของผมนะเพราะฉะนั้นสันดานอย่างเงี้ยมันจะพูดตรงมันไม่มีศิลปะในการพูด มันเป็นคือคนประเภทนี้จะเป็นอย่างนี้ไม่ค่อยมีศิลปะ จึงต้องการผู้มีศิลปะในการพูดช่วยมา ดูหลักของผม แล้วท่านก็ไปพูด ให้มันเป็น ศิลปะประชาชนก็จะชอบ ฟัง เพราะฉะนั้นการสื่อสารนี่สำคัญมาก ผมก็เลยต้องเกริ่นแต่แรกก่อนว่า ขอให้ท่านปิดสวิตช์ต้องขอร้องท่านปิดสวิตช์หน่อยช่วยปิดสวิตช์ก่อนปิดสวิตช์หมั่นไส้ปิดสวิตช์อิจฉา ปิดสวิตช์ อยากแอนตี้มันอ่ะปิดสวิตช์อยากแกล้งมันปิดสวิตช์อยาก กวนมันเล่นๆอ่ะ นะหมั่นไส้กวนมันอิจฉามัน มันล้ำหน้าล้ำยุคมันคิดได้เราคิดไม่ได้ อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ที่ท่านจะตั้งคิดขึ้นมานะ ก็ขอให้ปิดชีวิตไว้ก่อน โดยมารยาทท่านควรฟัง สิ่งใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเอง ต่อลูกหลานท่านต่อประเทศชาติ ต่อมนุษยชาติของโลกใบนี้ แล้วมันเป็นที่พึ่งของประเทศไทย ที่ท่านจะต้องส่งเสริมสนับสนุนเพราะประเทศไทยไม่มีทางเลือกครับ เราเลือกเส้นทางที่ผิดอยู่และดำรงอยู่ในเส้นทางที่ผิดมาถึง90ปีแล้วผมจะพาออกจากเส้นทางที่ประเทศไทยเดินหลงมา90ปี ออกไปสู่เส้นทางใหม่เป็นชาติไทยมหาอำนาจเป็นต้นแบบโลกด้วยในยุค AI เราเป็นต้นแบบโลกด้วยนะเป็นยุค AI เป็นมาตรฐานใหม่ที่โลกต้องมาเรียนรู้ประเทศไทยแล้วท่านจะเป็นพลเมืองต้นแบบโลก ท่านจะได้ตำแหน่งเป็นประมุขพลเมืองต้นแบบโลกเลยท่านควรแสดงตัวแสดงตนอย่างไรให้เป็นพลเมืองต้นแบบโลกที่ดี นะเพราะนั้นก็ต้องปิดสวิตช์หมั่นไส้ <laughs> ปิดสวิตช์อิจฉาปิดสวิตช์อยากแกล้งปิดสวิตช์ อะไรเงี้ยที่ท่านนะจะกวนนะ กวนน้ำไม่ขุ่นแต่มันขุ่นเล่นๆนะ ก็ขอให้ปิดนะเพื่อที่จะ มีมารยาทแล้วก็ได้รับ น้อมรับเอาไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านลูกหลานท่านประเทศชาติสังคม แล้วก็เพื่อมนุษยชาตินั่นเอง ก็ปิดสวิตช์ก่อน ให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลให้เข้าใจ พอฟังเข้าใจแล้วท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิปไตยเป็นไปเอง โสดาบันทิปไตยคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมที่ปกครองตัวเองแต่ถ้าเผื่อท่านต้องการจะเลื่อนชั้นขึ้นเป็นสกทาคามิธิปไตยท่านก็จะได้ บทบาทใหม่ที่เรียกเป็นผู้ไม่กลับ สกทาคามีหรือสกิทาคามีจะเป็นผู้ไม่กลับนะ ไม่กลับมาใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญที่ประเทศไทยใช้มาถึง90ปี ฟังอีกทีนะ เมื่อท่านสมัครใจเป็นลัทธิ เมื่อท่านสมัครใจ เป็นสกิทาคามีธิปไตยก็คือเป็นผู้ไม่กลับมาใช้รัฐธรรมนูญอีกแล้ว ไม่กลับมาใช้รัฐธรรมนูญสายเผด็จการเนี่ยไม่กลับมานะ เพราะมันเป็นรัฐธรรมนูญสายเผด็จการที่เราใช้อยู่ มาถึง90 ปี โดยคนไทยไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าเป็นสายรัฐ สายเผด็จการ เข้าใจผิดกันอยู่ ผมมีคำอธิบายว่าทำไมเราเข้าใจผิดไปฟังข้างในนะแต่นี่แจ้งให้ทราบก่อน นะแจ้งให้ทราบ ว่าเรา เข้าใจผิดใช้ผิดทำผิดแสดงออกผิดกันอยู่ด้วยการแบ่งสีแบ่งข้างแบ่งฝ่ายเป็นเจนนั้นเจนนี้เป็นสลิมเป็นสามนิ้วสามกีบด้อมส้มด้อมเขียวด้อมฟ้าอะไรก็ไว้แล้วก็ทะเลาะกัน <laughs> แตกแยกกันเป็นกลุ่ม ต่อไปนี้ไม่มีท่านต้องทิ้งหมดเลย ที่นี่กำหนดให้ทิ้งเนี่ยท่านจะเป็นโสดาบันไตก็ต้องทิ้งเพราะท่านเป็นผู้รู้แล้วไงรู้แล้วว่าอ๋อทั้งหมดนี่ถูกหลอก ทุกสีทุกกลุ่มอะไรนี่ถูกหลอกหมดเขาจะผิดไปยึดผิด ที่แท้ต้องทิ้งหมด แล้วมาเริ่มต้นใหม่กับ มาตรฐานใหม่ที่ผมให้คือ4 พิหลักนั่นเอง นะเมื่อผมพูดทุกคนต้องมาเริ่มต้นใหม่กับงานของผมเนี่ยท่านก็เกิดหมั่นไส้ละ ว่าไอ้นี่เป็นใครวะมันใหญ่โตมาจากไหน ท่านจะก็คิดอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นก็ต้องให้ท่าน เบรกมันก่อน นะเบรกเอาไว้ก่อนแล้วก็มาดู มานั่งมาฟังมาดูนะเข้าดู โดยเฉพาะผังที่ผมเขียนแล้วท่านจะเข้าใจได้ง่ายจะทำให้เข้าใจและเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย เอาละผมได้พูดไปแล้วว่าสกิทาคามิธิปไตยคือผู้ที่ ไม่กลับมาใช้ รัฐธรรมนูญเนี่ยเราจะมีลัทธิใหม่เรียกว่าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ที่ใช้นโยบาย4 พิหลักประกาศต่อเวทีโลกและทำการเมืองโลกให้ชาวโลกได้ดูได้เห็น เราจะมีมาตรฐานสูงกว่าลัทธิรัฐธรรมนูญถึง10 เท่า ที่นี่10 เท่าเลยนะไม่ได้มายกตนข่มท่านนะ ท่านเข้าไปดูแล้วท่านจะพบว่า มันมี10เพราะต้องมี10 ทีมปฏิวัติแต่ละทีมมันดีกว่ารัฐธรรมนูญปี60ที่จะให้คือรัฐธรรมนูญปี60ให้ไม่ได้เลย แต่ที่นี่มาตรฐาน4 พิหลักเป็นมาตรฐานชั้นสูง ถึง10 เท่าให้มากกว่ารัฐธรรมนูญถึง10 เท่า โดยมี10 ทีมปฏิวัตินะ10 ทีมนี่แหละทำการปฏิวัติประเทศ นะเป็นแบบนี้นะ เอาพูดง่ายๆ10 ทีมนี่ก็คือท่านจะมีนายกรัฐมนตรี10 คนนะ ระหว่าง1คนที่เป็นนายกเศรษฐากับมีนายก10 คนนะ ของงานผมนะท่านจะเอาไหน เทียบกันอย่างนี้ท่านก็จะเห็นภาพเลยว่า มีนายกตั้ง10 คนโอ้แก้ปัญหาได้เร็วไวอย่างแน่นอนใช่ เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยจะมีอำนาจ3 ดุล อำนาจ3 ดุลเลยนะ3 ดุลนี่คืออำนาจรัฐาธิปัตย์นะ สั่งอะไรได้เลยไม่ต้องไปรอรัฐสภาไม่ต้องไปโหวต ไม่ต้องรอศาลตัดสิน สั่งเปรี้ยงต้องทำเลยเพราะเป็นคำสั่งรัฐาธิปัตย์นั่นเอง นั่นนะครับ ท่านจะต้องมีทีมแบบนี้จึงจะรื้อล้างประเทศไทยปัจจุบันนี้ได้ แล้วก็สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI ให้เป็นมหาอำนาจด้านสันติธรรมนั่นเอง ต้องใช้ ทีม10ปฏิวัติที่มี อำนาจ3ดุล ซึ่ง10ทีมนี้จะเรียกว่าขบวนกู้ชาติพระจักรสองนั่นเอง ขบวนกู้ชาติภาคสองก็จะต้องกู้แล้วสร้างประเทศไทยใหม่ ใช้ยุทธศาสตร์พระเจ้าตาก3ยุทธศาสตร์1กู้2สร้างราชธานีใหม่3ทำนุบำรุงพุทธศาสนานั่น ที่นี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเส้นทางมีไว้หมดแล้ว ทีนี้ท่านใดอยากจะร่วมกระบวนกู้ชาติภาคสองก็สมัครเข้ามาเลยโดยเฉพาะท่านที่จับได้ไล่ทันนะท่านที่เป็นผู้ที่จับได้ไล่ทันของคนรวยคนเลวคนโกงชาติหรืออะไรเนี่ยนะท่านมาที่นี่เลย ถ้าท่านยังอยู่ที่เดิมนะ มันไม่ได้ช่วยชาติอ่ะมันเพียงแต่ แสดงตัวแสดงตนท่านจับได้ไล่ทันเป็นผู้รู้ คนหนึ่งจับได้ไล่ทันแต่แก้ปัญหาไม่ได้ครับ ถึงแม้จับได้ไล่ทันพวกนี้มันด้านๆก็ยังอยู่เหมือนเดิม มันแก้ไม่ใช่การแก้ปัญหาประเทศ การแก้ปัญหาประเทศท่านจะต้องมาเอาอำนาจสามดุลครับ ไม่ใช่จับแค่จับได้ไล่ทัน ท่านต้องได้อำนาจครับต้องเข้ามาอำนาจที่นี่เตรียมไว้ให้ท่านละสามดุลนะรอท่านตัดสินใจมา ที่นี่เตรียมไว้ให้แล้วท่านต้องใช้อำนาจสามดุลจึงจะรื้อล้างประเทศไทยได้ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันแล้วสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาได้ ต้องใช้อำนาจสามดุลอำนาจของรัฐาธิปัตย์นั่นเองเข้าใจที่ผมอธิบายไหม อันนี้มันเป็นเทคนิคชั้นสูง อันนี้เป็นศัพท์ที่สูงที่ท่านฟังไม่รู้เรื่องแล้วชาวบ้านจะฟังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แต่ท่านเรียนสูงท่านจะรู้ว่าอ๋อ หลักการที่ผมพูดนี่มันถูกต้อง make sense ไม่ใช่เป็น อะไรนะไม่ใช่เพราะที่นี่ทำเพื่อท่าน ทำเพื่อประเทศชาติ นะ เอาละ อันนี้ก็เกริ่นออกตัวก่อนจะได้ ไม่ เคลือบแคลงสงสัยว่าผมเป็นใครอะไรเงี้ย โดยตัวผมเป็นไทยเงียบไม่ได้ไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มใดๆแล้วก็เหตุที่ไม่ร่วมก็เพราะรู้ว่ามันไม่ใช่ทางไม่ใช่คำตอบ ถึงทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมพวกที่ไปร่วมมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรก็ยังวนอยู่ที่เดิมอะไม่จบปัญหาไม่ใช่ไม่จบวนอยู่ที่เดิมครับ พอได้แล้วมันจบแล้ว มันต้องมาเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะเส้นทางนี้คือเส้นทางอริยะประเสริฐที่ผมเตรียมไว้ให้แล้วนะ เพราะนั้นก็เชิญเข้าเรียนรู้กันทุกท่านครับผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ